ของเรารางวัล 42,000 เป็นไงไม่ลุ้น ไม่มากไม่มายนะฮะปล่อยกันนิ่งๆไปเอาพอคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงทางเราไม่สนับสนุนให้เล่นหรือทำตามวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมพี่บุ้มตูดเป็ดเช่นเดิมนะจ๊ะอยู่กับเกม Ganesha Fortune นะฮะมาหาทุน500นะฮะจะ bet ที่60 บาทนะฮะ ดูรายจ่ายเช่นเดิมนะฮะรายจ่ายตัวบัวยังแพงสุดนะฮะแล้วก็เลข10ถูกสุดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะว่าเพิ่งเล่นไปหลัดๆมาเมื่อกี้นะฮะ scatter นะฮะ4ตัวนะฮะ feature การเข้าหมุนฟรีนะฮะ มีการซื้อ feature ด้วยนะฮะรายจ่าย3แถวหน้านะฮะ1 2 3นะฮะถ้าเป็น2 3 4ก็ไม่ได้นะฮะต้อง1 2 3เท่านั้นนะจ๊ะ มา ขอ auto ไปที่50หมุนนะฮะ มีคนถาม inbox เข้ามาถามเยอะแยะมากมายเลยนะฮะว่าทำไมพี่บูมมึงไม่กด bet เองวะอ้าวกูขี้เกียจกดนะมันปวดมืออ่ะทุกคน <laughs> กด auto สบายกว่าเยอะนะฮะนั่งลุ้นนั่งดูไปเรื่อยๆนะฮะเพลินๆไปนะฮะมาเดี๋ยวลุ้นกันในเกมอ้าว scatter จะเข้าหรือเปล่าโอเคนี่แหละเรียกว่าเข้า รู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมพอเปิด auto ก็โอ้โห5ตัวแถมให้ด้วยโอ้โห10หมุนนะทุกคนโอ้โหเพิ่มมา2หมุนนะฮะมา จะมีอะไรไหมมา164 บาทเอ้ย126ไปอีกแล้วกูขอสักทีที่กูขอสักทีที่ ศูนย์แห้งศูนย์แห้ง มา มาสวยต่อเนื่อง คูณ12โอ้โห1,200 1,200เฮ้ย เจแก้ว เอาไหมชอบไหมแบบนี้ทุกคนชอบหรือเปล่านะฮะชอบหรือเปล่า 2,100นะฮะทุกคน นี่แหละของโปรดนะฮะเอาจริงนะฮะรู้เรื่องกระเบื้องแตกเหมือนเดิมนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะฮะ เปิดดีมีลุ้นดิ Q A มากูเอาหมดจังหวะนี้600นี่เป็นไงนี่ต้องอย่างนี้ มันต้องมาอย่างนี้ ค่อยๆบวกนะฮะ ค่อยๆเดินนะฮะ อย่าวิ่งก่อนเดินนะฮะ ต้องค่อยๆเดินนะฮะดูไปเรื่อยๆนะ A โอ้โห A ขาดแล้ว3 J ลง2ต่อเนื่อง300 300 300เมื่อกี้360 บาทนะฮะยอดรวม มาฮะดูรางวัลของเรารางวัล 4,200 เป็นไงไม่ลุ้น ไม่มากไม่มายนะฮะปล่อยกันนิ่งๆไปเอาพอ วันนี้ก็คงต้องถอนก่อนละกันนะฮะพอก่อนเลยนะฮะได้กำไรก็คือถอนเหมือนเดิมนะฮะอย่างที่พี่บอกไว้เรื่อยๆนะฮะว่ามีกำไรก็ควรที่จะถอนนะฮะอ่ะโอเควันนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยละกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ